ตัวอะไรอ่ะเอิร์ธ ตัวอะไร
ไข่ไดโนเสาร์
ไม่ใช่ มันคือคิน
ขอเล่นด้วย
คินเดอร์จอย
ขอเล่นด้วย ขอเล่นด้วย ขอชมด้วย ขอเล่นด้วย ขอเล่นด้วย
มันคืออะไรอ่ะ ฮะ
I love you.
ไม่มี ไม่มี
เอาไป ไปให้น้องกว่า เอาไป เอาไปเลย เออ เอาไป เอา เอา มันหนัก
มันมีแล้วนะ
เดี๋ยวนี่ก่อน ใส่ไม่ได้อ่ะ
เอาไป
ใส่หน่อยอะแม่
อะไร
ใส่เป็นมีก็ได้ นี่มีปืนด้วย
เอาเยอะๆ เอาเยอะ
โอเค ไรเดอร์ ไรเดอร์ ลูก ไรเดอร์
มาก็เอา
บ๊ายบายพ่อ เทพ
เออ เอิร์ธจะไปกรุงเทพละ เออ เอิร์ธเตรียมเสื้อผ้ายังอ่ะ
นี่หลังของอะไร
ตกลงจะไปแน่นอนใช่ไหม เอิร์ธจะไปกรุงเทพแน่นอนใช่ไหม
ไม่ใช่ เอาเยอะ
อั่งเปาให้ไปใช่ไหมกรุงเทพอ่ะ
ไม่ใช่
นาน อั่งเปาไม่ให้ไป
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ออกไป ออกไป
เฮ้ย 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 เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่ง One, two, three, go. อ้าว ไปเป็น ไปเป็น เอ๊ะ